อัปเดตสียางสุดฮอตรีบดูรีบแคปไปเปลี่ยนกันเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากรู้ว่าเดือนนี้เราจะใส่สียางเบอร์อะไรดี สียางเบอร์ไหนที่คนไข้ที่ Teeth Talk กำลังฮิตกันนะคะคลินิกของเรานะคะมีสียางให้เลือกมากกว่า 80 สี ไม่ว่าจะเป็นสีน่ารักสดใสนะคะ สีเข้มสุภาพนะคะ อยากจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรดี เดี๋ยวแอดมินจะมาบอกกันเลย สีน้ำเงินมีตั้งแต่เบอร์ 41 ถึงเบอร์ 44 มันจะช่วยขับให้สีฟันเราขาวเป็นเบอร์ 43 เบอร์ 42 คนไข้ใส่เยอะนะ จะเป็นสีน้ำเงินมุก สีแดงมีหลายโทนนะคะ เบอร์ 01 ใส่ออกมาแล้วจะประมาณนี้ค่ะ สีแดงเบอร์อื่นที่พี่แอดมินจะแนะนำก็จะอ่อนลงมานิดหนึ่ง จะเป็นเบอร์ 04 ตัวนี้จะเป็นออกแดงอมส้ม คนไข้ผู้ชายจะใส่กันเยอะก็จะเป็นเบอร์ 71 เบอร์สีดำ แล้วก็เบอร์สีเหมือนเหล็กนะคะ แล้วก็ไล่มาในส่วนของสีน้ำเงินก็จะเป็นเบอร์ 41 42 และ 43 นะคะ โทนเข้มมีสีอะไรบ้างครับที่ไม่ทำให้ฟันเหลืองพรุ่งนี้เปลี่ยนพอดี โทนเข้มที่ไม่ทำให้ฟันเหลืองก็จะเป็นในโทนของสีน้ำเงินเข้ม สีม่วงเข้ม แล้วก็สีดำ หรือว่าถ้าในส่วนของสีเทาไม่เข้มเท่าไหร่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการสีไม่ฉูดฉาดก็จะเป็นเบอร์ 68เพื่อนๆคนไหนอยากใส่สองสีนะคะ ก็เลือกสีที่อยู่ในโทนเดียวกันได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีชมพูคู่กับสีฟ้า ชมพูฟ้าหรือว่าเขียวแดงนะคะคลินิกของเราสามารถใส่สียางสลับสีได้ ใส่สลับสีแบบนี้ได้นะคะ สวยน่ารักเก๋เลย เพื่อนๆ คนไหนชอบโทนอะไรนะคะ ก็อย่าลืมไปเลือกให้คุณหมอดูในวันเปลี่ยนเครื่องมือนะคะ วันนี้แอดมินพิมพ์ขออนุญาตปิดไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้า ในหัวข้ออะไรนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่แอดมินแต่ละคนด้วยนะคะ วันนี้ขออนุญาตปิดไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ